ต้องบอกว่าล่าสุดพี่น้องราชินีลูกทุ่งนั้นก็ได้ทำบุญครบรอบ สี่ ปี “คุณแม่เล็ก” ทางด้านเพชรทายาทพุ่มพวงดวงจันทร์ล้วงไหให้เลขเด็ด สาม ตัวตรง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนในประเทศไทยที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับราชินีวงการลูกทุ่งอย่างพุ่มพวงดวงจันทร์ เป็นนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาราชินีลูกทุ่ง ได้ชื่อว่ามีน้ำเสียงออดอ้อน หวาน จำเนื้อร้องได้ แม้ไม่รู้หนังสือ และเป็นแม่แบบให้แก่นักร้องรุ่นหลัง และล่าสุดทางด้านพี่น้องราชินีลูกทุ่งนั้นก็ได้ทำบุญครบรอบ สี่ ปี “คุณแม่เล็ก จิตหาญ ที่พิพิธภัณฑ์เรือนไทยหุ่น พุ่มพวงดวงจันทร์ จังหวัดกำแพงเพชร ครบรอบราชินีลูกทุ่งเดินทางมาร่วมพิธีทำบุญครบรอบการเสียชีวิตปีที่ สี่ ของ “คุณแม่เล็ก” หรือคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ อายุ แปดสิบสาม ปี ขณะทางด้านเพชรทายาทพุ่มพวงดวงจันทร์ล้วงไหเลขเด็ด สาม ตัวตรง งานนี้เพชรพุ่มพวงจับได้ลูกปิงปองจากไหได้เป็นเลข หนึ่งสามหก เพื่อให้แฟนเพลงและแฟนข่าวได้นำไปลุ้นกันอีกด้วย